อย่างนักเลงอ่ะ เอ้า นี่สายโดด เข้าบ้านไปโกยแล้วก็ออกมากิน แหม อ่ะอ่ะเจ๊ เจ๊เจ้าหวง นี่เขา เขาต้องกินกันอย่างนี้เหรอ หรือว่ายังไง ฮะ แหม ทำไมจะต้องขึ้นไปข้างบนน่ะ ฮะ ทำไม ตอบหน่อย ตอบแม่หน่อย แม่อย่ามาจ่อหน้าหนู แต่ละตัว โอ้ย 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 นั่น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 ญาติมาแล้ว ญาติมาแล้วเห็นไหมเมื่อกี้นี่ เหรอ หน้าตาเรา โอเคนะคะ ได้แน่ๆหวง